เมื่อวานนะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะผมได้ไปห้าง one Bangkok มานะที่เขาบอกว่าโครงการเขานะครับลงทุนเป็นแสนล้านนะผมก็คือของใหม่นะครับเพราะว่าเขาวันที่เปิดตัวนะครับเขาเปิดวันที่ ยี่สิบเก้าเออวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมาใช่ไหมอันนี้เราก็ไปหลังจากนั้น สี่ห้า วันนะก็คนก็เยอะนะเมื่อวานคนก็เยอะนะแต่ก็คือเราอยู่แถวรังสิตใช่ไหมเราก็เดินฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมกลุ่มคนที่เดินอ่ะมันจะอีกแบบหนึ่งนะผมว่ากลุ่มที่นู่นนะครับจะเป็นคือวันที่ผมไปอ่ะอาจจะเป็นวันธรรมดาใช่ไหมครับวันจันทร์นะนะ จะเป็นผู้สูงอายุแบบผมเนี่ยเยอะแต่เขาจะแต่งตัวดีๆนะครับแต่งตัวดีๆดูเป็นเสี่ยเป็น เป็นคนมีตังค์นะผมมองอย่างนั้นนะผมเดินผมชอบมองคนนะห้างเขาก็ใหญ่พอสมควรนะครับแต่ที่ที่น่าสนใจก็คือในในโครงการเขาอะนะที่ผมว่าที่เขาบอกว่าแสนกว่าล้านนะครับก็คือเป็นตึกสูงๆนะตึกสูงๆนั่นนะผมว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยและเป็น เช่าสำนักงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่โซนห้างก็คือประมาณสักห้าสี่ห้าชั้นเองนะครับแต่ตึกสูงๆที่ นี่นะครับที่ตามภาพนี้นะครับ ตามคลิปนี้นะครับที่ลายล้อมนะครับก็คือตึกสูงๆมากเลยนะฮะผมว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะที่โครงการเขามีราคาสูงเป็นแสนล้านนะไม่ใช่เฉพาะ ตัวห้างนะครับตัวห้างก็จริงๆก็ใหญ่นะตัวห้างก็ใหญ่นะครับก็มีหลายชั้นอยู่นะครับและก็ดู ดูแปลกตานะครับเพราะว่าเป็นห้างใหม่นะและทีนี้ผมก็อยู่แถวรังสิตใช่ไหมการที่จะเดินทางไปเราก็ไปทางด่วนใช่ไหมคือผมดูคลิปคลิปหนึ่งนะใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าสามารถที่จะเข้าทางด่วนได้เลยนะแต่พอผมไปที่ทางด่วนนะครับก็คือแถวพระรามสี่นะมันต้องกลับแล้วก็ต้องเข้าด่านทางด่วนนะแล้วก็เข้าทางหลังห้างอ่ะผมไม่ได้เข้านะผมไปเข้าหน้าห้างนะครับคือถ้าเราเข้าตรงนั้นนะไม่รู้ว่าเราจะเสียค่าทางด่วนสองต่อหรือเปล่าผมก็เลยไม่กล้าเข้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าทางด่วนนะฮะแล้วไปด้านหลังนะครับก็คือสบายสบายเลยนะครับอ่าแต่ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเพราะเราไปจากรังสิตใช่ไหมก็ประมาณจากรังสิตไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับเพราะเราไปทางด่วนเร็วนะครับประมาณสามสิบสองกิโลนะฮะอ่าถ้าใครยังไม่เคยไปนะผมว่าช่วงนี้คนเห่อนะไม่ว่าจะชั้น อาหารอะไรก็คนก็เต็มไปหมดเลยนะตรงไหนก็คนก็เต็มทุกชั้นนะห้างเขากว้างใหญ่จริงๆนะแต่ที่โครงการแสนล้านนะผมว่าเขาจะไป หนักเอาที่สิ่งปลูกสร้างอื่นนะอย่างที่ผมบอกอ่ะอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยนี่นะครับตึกสูงๆแต่ก็ ห้างก็ใช่ย่อยนะห้างก็ใหญ่เหมือนกันนะตัวห้างนะแต่สินค้าค่อนข้างหรูนะครับแต่ก็วันนี้เป็นวันที่สี่ที่ห้าที่ผมไปนะวันที่ยี่สิบเก้าก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็เปิดมาห้าวันนะร้านยังไม่เต็มนะครับร้านยังไม่เต็มห้างก็คือยัง มีเป็นปิดอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็คือ เขาอาจจะยังไม่ได้มาเช่า หรือว่าเขายังดำเนินการไม่เสร็จอ่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโซนที่ว่าเป็นต้นไม้อะไรเยอะๆนะอ่าถ้าเคยใครไม่เคยไปนะครับ อยากจะเปลี่ยนลองห้างใหม่นะ ซึ่งแต่ก่อนนะแถวนั้นนะครับ เป็นถิ่นผมนะ เพราะว่าผมทำอยู่ที่เพลินจิตตั้งเจ็ดปีนะ ตรงเพลินจิตนะแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะไปห้างนี้นะอ่าตรงเพลินจิตอ่ะมีรถรับส่งด้วยนะครับ ไปมาไปมาผมยังคิดอยู่เลยเออถ้าเกิดว่าเราอยากทำงานอยู่ตรงนั้นนะเราคงจะได้นั่งรถมาเที่ยวบ่อยๆนะ เพราะมีรถฟรีรับส่งอยู่นะครับ <laughs> ก็ลองไปเที่ยวดูนะ